ส่วนช่วงสามทหารสานสังคมวันนี้ค่ะจะพาไปชมผลงานที่ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นอันดับหนึ่งด้านยุทโธปกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของกองทัพบกจะเป็นอะไรไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งขณะนั้นยังอยู่ในสังกัดกองทัพบกมีแนวคิดในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นใช้เองอาทิมีการสร้างปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรขึ้นมาจนเป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชาระดับสูงกองทัพบกจึงได้จัดตั้งโรงงานต้นแบบการวิจัยพัฒนาอาวุธต่อมาจึงตั้งโรงงานสร้างปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดและโรงงานผลิตกระสุนปืนใหญ่และลูกระเบิดและในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธได้มีการปรับโอนจากหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกไปเป็นหน่วยขึ้นตรงสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมตามแผนการปฏิรูปกระทรวงกลาโหม สำหรับผลงานวิจัยของหน่วยที่น่าสนใจล่าสุดคือหน่วยขับเคลื่อนหรือ เอ พี ยู เนื่องจากปัจจุบันกองทัพบกมีการใช้ปืนใหญ่หนักกระสุนวิถีราบแบบ สามสิบสี่ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร จี เอช เอ็น สี่สิบห้า ซึ่งน้ำหนักของปืนใหญ่มีขนาด สิบ ตัน หรือประมาณ เก้าพันแปดร้อย กิโลกรัม ทำให้การเคลื่อนย้ายเข้าที่ตั้งยิง การเปลี่ยนที่ตั้งยิง และการตั้งยิงไม่มีความคล่องตัว ต้องใช้รถลากจูงเท่านั้นศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธจึงทำการวิจัยพัฒนาหน่วยขับเคลื่อนโดยการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าพร้อมระบบไฮดรอลิกและเครื่องควบคุมเพื่อใช้ขับเคลื่อนปืนใหญ่ให้สามารถเคลื่อนที่ได้เองในระยะใกล้ๆสามารถเข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่แคบๆได้ นอกจากนี้ยังช่วยถนอมแรงคนประจำปืนในการตั้งยิงและเลิกยิงด้วยการใช้ระบบไฮดรอลิกในการแยกรางปืนและขึ้นแรงฐานตั้งยิงทำให้ลดเวลาในการตั้งยิงและเลิกยิงรวมทั้งมีความสะดวกในการปรนนิบัติบำรุงโดยสามารถจัดหาชิ้นส่วนซ่อมต่างๆได้จากภายในประเทศและประการสำคัญเป็นการประหยัดงบประมาณของประเทศได้เป็นจำนวนมาก จากความสำเร็จดังกล่าวทำให้ผลงานวิจัยนี้ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นอันดับที่หนึ่งด้านยุทโธปกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของกองทัพบกด้วย
มีความภาคภูมิใจอันหนึ่งนะครับสำหรับ สิ่งนี้นะที่เราได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นอันดับหนึ่งนะจากกองทัพบกนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับซึ่ง การดำเนินการตรงนี้นะครับเรามีความภาคภูมิใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับที่ท่านได้ให้นโยบายนะครับในการดำเนินการ งานวิจัยนะครับจนประสบผลสำเร็จนะครับสามารถเข้าสู่สายการผลิตได้อย่างเป็นรูปธรรม
ผลการวิจัยและพัฒนาหน่วยของศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ถือเป็นต้นแบบหน่วยช่วยขับเคลื่อน ที่มีคุณลักษณะและขีดความสามารถในการปฏิบัติการได้เช่นเดียวกับต่างประเทศ ช่วยในการประหยัดงบประมาณ และเพิ่มขีดความสามารถ ความพร้อมด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ให้สามารถพึ่งพาตนเอง สร้างความพร้อมรบให้กับกองทัพได้เป็นอย่างดี ทีมข่าวทหารททบห้า รายงาน